สวัสดีครับ วันนี้ตรงกับวันอังคารที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมนะครับ ถ้าเปรียบเทียบของสหรัฐอเมริกาก็ ตรงกับวันคริสต์มาสอีฟแล้วนะครับพรุ่งนี้ก็วันคริสต์มาสแล้วนะครับ ตลาดต่างๆก็เริ่มที่จะทยอยหยุดนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีแบงค์ไหนหยุดกันบ้างวันนี้ แล้วก็วันพรุ่งนี้ผมโค้ชยอดครับ แล้วก็ตัว จี แอล General ใช้ในการวิเคราะห์กราฟครับผม ก่อนเริ่มต้นเรามาดู time frame day กันนิดนึงครับ time frame day ตอนนี้ในส่วนของตัว trend box นะครับ มีสัญญาณ buy เข้ามาตั้งแต่ time frame ย่อยนะห้า สิบห้า สามสิบ นะมีแรง buy เข้ามานะครับ แล้วก็ Sto volume นะครับ เห็นว่า volume เนี่ยจะมี step เริ่ม step ยกขึ้นและสีเริ่มเป็นสีทึบนะครับ แล้วก็ Sto เริ่มจะยกขึ้นมีโอกาสที่จะมีแรงดันของแรง buy กลับคืนมานะครับ ส่วนตัวแท่งเทียนครับ แท่งเทียนตอนเช้าที่เปิดมานะครับตั้งแต่เช้าเปิดมาเนี่ยมีแรง buy ขึ้นมาเป็นแท่งเขียวขึ้นมานะวันนี้เน้นเล่นตามแท่ง day กับแท่ง เอช หนึ่ง นะครับ day เขียว เอช หนึ่ง เขียวเน้น buy ขึ้นไปจะดีกว่า มาดูสัญญาณเพิ่มเติมใน time frame เอช สี่ กันครับ ใน time frame เอช สี่ ตอนนี้ราคานะครับสามารถที่จะกลับไปยืนอยู่เหนือ pivot ได้แต่ยังไม่ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะตอนนี้เริ่มแตะในส่วนของโซน pivot นะครับ ถ้าตัวนี้ขึ้นไปยืนใน pivot ได้และยืนได้นะครับ เป้าคือ อาร์ หนึ่ง หรือว่ากรอบกลางตัว เอช สี่ ก็คือ สองหกสามศูนย์ เป็นเป้านะครับ แต่ถ้าดูที่ที่สังเกตว่าตอนนี้มันจะมี เอฟ วี จี คือ Fair Value Gap นะครับมาคอยกั้นอยู่มีโอกาสที่ชนประมาณช่วง สองหกสองสอง นะครับ แล้วก็ย่อลงมาได้นะครับ แต่สำคัญสุดหลักๆสุดเลยสำหรับขา buy ให้ตัว แท่งเขียวนี้สามารถกลับไปอยู่ใน pivot ได้ เดี๋ยวเราจะไปดูใน time frame เอช หนึ่ง นะครับ ตอนนี้แท่งเทียนค่อยๆดันขึ้นมาแล้วเมื่อเช้าเปิดมาเนี่ยมีช่วงมี gap ด้วยนะไหมมี gap ตลาดมีแรงดัน buy ขึ้นมาค่อนข้างเยอะ น่าจะเป็นช่วงก่อนปิดตลาดด้วยนะครับ ในส่วนของตัว Sto Volume ยกขึ้นขึ้นมาชัดเจนนะครับ ราคาจริงๆ ถ้าดูจริงๆจะเห็นว่าในในตัว เอช สี่ เนี่ยจะวิ่งอยู่เป็น sideway ระหว่าง เอช หนึ่ง กับ อาร์ หนึ่ง คือ สองหกศูนย์แปด แล้วก็ สองหกสองเจ็ด ถึง สองหกสามศูนย์ เนี่ยจะวิ่งอยู่แค่ประมาณนี้ คือแนวต้านด้านบนแข็งสุดคือ สองหกสามศูนย์ ยังไม่ผ่าน แล้วก็แนวรับด้านล่างคือ สองหกศูนย์ห้า ถึง สองหกศูนย์แปด ก็ยังไม่หลุดสักทีเลยยังเป็น sideway อยู่หลายๆวันนี้ที่ผ่านมานะครับมาดู time frame เอช หนึ่ง เราใช้ในการเข้าเทรดวันนี้ครับ Time frame เอช หนึ่ง Sto Volume ตัดยกขึ้นชัดเจนนะครับนะฮะเลยมีแรงดัน buy ขึ้นมา ราคาตอนนี้แท่งก่อนหน้านะครับ ก่อนหน้าช่วง ตอน สิบโมงนะครับ ราคาเป็นแท่ง buy ดันขึ้น ตอนนี้แท่ง สิบเอ็ดโมงเปิดแล้วนะครับ เป็นแท่งแดงย้อยกลับประมาณนิดนึง ถ้าแท่งนี้สามารถยืนอยู่ใน pivot ได้นะครับ เน้น buy ขึ้นไปตามแท่ง day นะครับ แล้วก็อาจจะไปเก็บแถวประมาณสัก ห้าร้อยถึงพันจุดก่อนเน้นเก็บสั้นยังไม่ต้องถือยาวๆนะ เพราะว่าช่วงนี้ยังเป็น sideway อยู่มีโอกาสขึ้นลงได้ตลอดทั้งวันนะครับ แล้วก็ตลาดช่วงปลายปีกับช่วงใกล้ปิดตลาดค่อนข้างจะผันผวนไม่เป็นเทรนด์อยู่แล้วนะครับ มาดูในส่วนของตัวปฏิทินกันบ้างครับ วันนี้วันอังคารที่ สี่ ข่าวที่สำคัญไม่มีอะไรนะครับ มีตอนสี่ทุ่มนะครับ มี Richmond Manufacturing Index นะครับ ตอนสี่ทุ่มของวันนี้ ส่วนวันพุธที่ห้าหรือตรงกับวันคริสต์มาสนะครับ แบงก์หยุดกันหมดตั้งแต่นิวซีแลนด์ ออสเตรเลียปิดหมดนะครับ แล้วก็ฝรั่งเศสก็ปิดนะครับ แล้วก็ของตัวสวิตฟรังก็ปิด อิตาลีปิด เยอรมันปิดนะฮะ แคนาดาปิดอเมริกาปิด ปิดหมดนะฮะเพราะฉะนั้นยี่สิบห้า ยี่สิบหกจะค่อนข้างเงียบเหงานะครับเอ่อยี่สิบหกนิวซีแลนด์ออสเตรเลียปิดต่อเนื่องนะครับ แล้วก็เอ่อเอ่อสวิสฟรังนะครับปิดต่อเนื่องนะครับ แล้วก็เยอรมันนะครับปิดอิตาลีปิดนะครับเอ่ออังกฤษปิดแคนาดาปิดนะครับ แต่ว่าอเมริกาไม่ปิดนะอเมริกาเปิดนะครับ แล้วก็มีข่าว unemployment claim นะครับ เป็นน่าจะเป็นกองแดงสุดท้ายปีนี้แล้วนะ แล้วก็หมดเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเล่นเทรดยังไงช่วงนี้จะ volume อาจจะค่อนข้างน้อยนะครับ แล้วก็ยังไงเน้น เอ็ม เอ็ม แล้วก็เทรดอย่างน้อยช่วงนี้เน้นเก็บสั้นไม่มีหวาวิ่งเป็นแท่งยาวๆแน่นอนนะครับ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันในไลฟ์สดช่วงเที่ยง ผมโค้ชยอดแล้วก็ตัว เจนไรเดี๋ยวช่วงเช้านี้แค่นี้ก่อน ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ